ซ้ายมือด้านใน
เขาไม่จะไม่ยืน
ถ้ำของแมวมีแมวป่าแมวดาว
นักเรียนไม่ยืนหรอก อ้าว
เสือปลาเสือกระต่ายชะมดและอีเห็นอยู่ข้างในถ้ำ
เฮ้ยนี่อะไรวะ
เสียงร้องของนกเงือกค่ะ
ตรงนี้แหละ นก
ทางซ้ายมือทุกท่าน
นกนก
มองไกลออกไปพบกับบิ๊กไฟ ควายป่าแอฟริกา
ไม่มีนู่นเออ
จากทุ่งหญ้าสะวันนา
นั่นไง
คล้ายๆกับควายบ้านเรา
ไม่ถ่ายแล้ว
แตกต่างกันตรงที่
อุ้ย
ควายป่าแอฟริกา มีเขางอกตรงกลางหัว ส่วนควายบ้านเรามีเขางอกด้านข้างหัวค่ะ
เขาเผลอไปยืนพี่เขาบอกไง
นั่นนก
นั่งลง
บานมาก
ไหนไหนไหนอู้อย่างสวยน่ารักคุกกี้กัน
ทางซ้ายมือทุกท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องถ่ายไปอวดแม่ด้วย
ที่อยู่ของสมเป็น
เห็นแล้ว
หรือผสมเป็น
เออไปดูหน่อย
สัตว์สงวนของไทยที่ใกล้สูญพันธุ์
เออ มีเครื่องหนึ่ง มีเครื่อง
ก็ไม่เห็นเป็นไรดิมันก็เป็นโทรศัพท์เหมือนกัน
สมเป็น เล่นน้ำอยู่ในบ่อด้านล่าง
บอกว่าไม่ยืนน่ะรู้เรื่องไหมนั่นน่ะ
ทางโค้งขวามือด้านใน
ดูอะไรเหรอ
มีลิงและละมั่งพันธุ์ไทยใกล้สูญ
ของเขา
แล้ว
พันธุ์
มี
มันเป็นไร
ค่ะ
อีกในนี้
ล่ะ
ส่วนทางซ้ายมือทุกท่าน
แก้วไอโฟนเดียว
นั่งดี
ที่อยู่ของช้างแอฟริกา
มาแล้วแอฟริกา
จากทุ่งหญ้าสะวันนาค่ะ
แอฟริกา
มุมนี้ต้องขออภัยในความไม่สะดวก
ช้างอันนี้เขาเคยเดินมาดู
ช้างแอฟริกาพักผ่อนอยู่ด้านในค่ะ
โอ้เขาเคยเห็นแล้ว
ด้านในนกยูงค่ะ
ปั้นก็ได้ว่ะ
พบเจอนกยูงได้ทุกพื้นที่ค่ะ
เขาเคยเห็นแล้ว
ถัดมาทุกท่านพบกับจิงโจ้ดำ
ไหนโจ้ไหนโจ้
ออสเตรเลีย
โจ้
จิงโจ้เพศเมียมีกระเป๋าที่หน้าท้องเพื่อให้ลูกน้อยได้อยู่อาศัยค่ะ
ไหน ไอ้โจ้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  นั่นไงไอ้โจ้ไอ้โจ้
ไอ้โจ้
ไอ้โจ้ไอ้โจ้
ไอ้โจ้ไอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางขวามือทุกท่านสวนสัตว์เรืองแสงแห่งแรกของเมืองไทย
โอ้ยติดหน้าโฟกัส ไอ้โจ้ไอ้โจ้เนาะ
ราคาค่าเข้าชมผู้ใหญ่ สามสิบ บาท เด็กๆ ยี่สิบ บาทค่ะ
เดี๋ยวเขาต้องลบอันนี้ก่อน
กลางวันเข้าชมได้ค่ะ
วางวาง